ครับวันนี้บริษัทซัลโวเคมีคอลนะครับนำเกษตรกรนะครับมาชมนะครับ แปลงข้าวโพด DN นะครับ988นะครับที่หมู่บ้านหนองหลวงนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ตรงนี้นะครับจะบอกว่าเป็นแปลงที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ถึงแม้จะมีปริมาณน้ำฝนที่เยอะนะครับ หรือว่าตกปริมาณมากนะครับ แต่ก็เป็นแปลงสภาพดินดีนะครับ ดินดีอากาศดีนะครับดีน่าจะดีเกินนะครับความชื้นสูงมากในเขตนี้นะครับ แต่ก็ของเราอยู่ได้ปกติแล้วก็ให้ปริมาณฝักที่ดีเยอะนะครับ ติดสุดด้วยนะครับ ต้นใหญ่ต่างหากนะครับ ค่อนข้างถูกใจเกษตรกรบนพื้นที่แห่งนี้นะครับ ในหมู่บ้านหนองหลวงแห่งนี้มากเลยนะครับ ก็นะครับผมก็จะพามาดูในส่วนของเป็นที่ฝักนะครับ ว่าฝักของเขานะครับที่อยู่หมู่บ้านนี้เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเลย นี่นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เปิดมาปั๊บ เห็นฝักไหมครับ ติดสุดเลยนะฮะ สุดปลายเลยนะครับ นี่เทิร์นเม็ดออกมาเลย นี่คือตัว DN988 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปอกให้สุดเลย นี่ครับ ติดสุดปลายฝัก ฝักใหญ่นะครับ ใหญ่ไม่ก็แขนผมนะครับ ดีๆเลย นี่เห็นไหม ใหญ่เท่าแขนนะครับ แล้วเรื่องการหักนะครับ บอกเลยนะครับ ตัว 988 เราตอบโจทย์ทั้ง ในส่วนของรถเกี่ยวนะครับ หรือหักมือนะครับหักมือนะครับเราให้ดูว่ามันหักง่ายแค่ไหนนะครับ แค่ทีเดียวนะครับ หักได้เลยนะครับ ไม่ต้องบิดซ้ายบิดขวานะครับ เก็บได้ทั้งสดนะครับ เก็บได้ทั้งแห้งนะครับ แล้วก็อย่างนึงนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดของสายพันธุ์นี้เลยนะครับ มีความทนทานสูงนะครับ ปรับสภาพตัวเองได้ดีนะครับ ไม่ว่าเป็นพื้นที่ดินนะครับ พื้นที่หินนะครับ หรือดินปนหินนะครับ แล้วก็ปรับตัวอยู่ในอากาศที่ทรหดได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่ร้อนจัดนะครับ ชื้นจัดนะครับ ก็อยากจะให้เกษตรกรนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับนำไปปรับเปลี่ยนใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับ ลองไปทำดูนะครับ และเราก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ เราทำพันธุ์ออกมาเพื่อที่ เหมาะกับสถานการณ์ในแต่ละปีในแต่ละฤดูเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับตัว DN988 นะครับ ที่ปรับตัวเก่งนะครับ ให้ผลผลิตสูงติดสุดปลายฝักครับ ขอบคุณครับผม